จัด พรุ่งนี้ต้องจัดใหม่ด้วยนะ ไปหาผ้าใหม่ๆอย่างนี้มาก่อน
เข้าใจก็คืนนี้เพิ่งมา
เข้าใจแต่ว่าต้องจัด
เรา เรา คนที่ต่างกันไง
หาผ้าใหม่
มันคือพี่น้อง มันเหมือนพี่น้อง
พรุ่งนี้ดอกไม้สดเข้ามา
วันนี้เรา
เรื่องนี้แม่ต้องคุยกับ พวกผู้หญิงนะผมตอบไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าให้ผมจัดนะผมก็
นั่งดีนั่งดี เซละนั่งดี
ใช่ไหม
หวงอีกโอ้ยห้าบาทหวงอีก
ไม่มีต่อยาง
เย่เย่
มึงไปดูมึงจะทำอะไรล่ะ
ฮะ
มึงจะทำอะไร
ไปลอย
เอากระถางกระถางดอกไม้สดมาตั้งข้างๆใช่ไหม พวงหลีดพวงหลีดไม่ต้อง
ว่าเขาเดี๋ยวเขาเอาดอกไม้
ไปรับจ้างเขาต้องจัดได้อยู่แล้วใช่ไหม
อะไร
บ้านเลย
เห็นปะ นอนนี่เหรอพี่ ทำไมถึงอยากจะกลับตอนเนี้ย เดินกลับไป
ตอนนี้ไปออกนครแล้วก็ที่อยู่มาเลย ตามแม่ จะที่ที่
ใกล้ละเนี่ยเป็นมัคคทายกนะ
นายกมีวันนี้
มัคคทายกจัดจัด จัดหน้าศพ
ไป ไปที่ก็ไป
หมอเรียน อยู่เรื่องเราปวดหัวปวด ปวดแล้ว
ความสวยงาม ความสวยงาม อย่างนี้เยอะ อันนี้เป็นอย่างนี้มันจัดของมาเองเลย จัดของมือเองเลย ที่ไหนไปไป